<chuckles> อะไร <chuckles> อะไรไอ้สัตว์
เก็บปันถึงมีเก็บ
ตอนนึงเมียเก็บ
ให้มันคุ้มกับไพ่สวยๆกูหน่อย
เออ ไหนโชว์ดิ
เฮ้ยลากอีกแล้วเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหเฮ้ยนี่ก็สองพัน
<laughs>
<laughs> เอาหลักร้อยพอ
ขอดูหน่อยเป็นค่าขอดูไอ้เหี้ยสองร้อยไป
เงียบเอา
เป็นค่าขอดูใบ
เออขอดูฟลอปก่อนแล้วค่อยตัดสินใจอีกที
อ่า อ่าอ่าอ่าช่วยช่วยนะถือว่าช่วย
เออ
ไอ้คนนั้นเขาเป็นสันนิบาตอะไรเนี่ยกระตุกกระตุกอยู่นั่นน่ะ
โอ้โฮ โอ้โฮ
เฮ้
เหี้ยอะไรนี้
ย
ได้แต่ส่งส
สนใจสนใจคำเลิฟหน่อยเขาทำหลายรอบแล้วอะ
อ่ะช่วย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 อ่ะ
ทำแล้วก็เล่นเลย
เนี่ยเนี่ยเขาทำอย่างนี้เห็นไหมเขาทำอยู่เลย
ว่าเขามีคู่คิงแน่เลยหรือไม่ก็ตองคิงไปแล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน
พี่ปอนอย่าไปสู้ดีกว่าเชื่อผมนี่
กูก็มั่วไปงั้นแหละ
ทำเลิฟเบสมาหรอ
ปอนบอกถ้า ถ้าพี่เชื่อปอนเนี่ยพี่คงไม่ได้บริทาเนียมาครองเลย
ปั๊บ
เกมก่อน
แปดออกมาหาพ่อมึงเหรอไอ้สัตว์
อ๋อ
ฉันได้ทำ
เอลซ่าจะเดินเกมแล้ว
อะไร
อะไร
เอลซ่านิ่งอย่างนี้
พลาดไปเฮ้ย
ห้าร้อยพอหรือเปล่า
น่าจะไหว
ห้าร้อยถือว่าค่าขนม
อ่ะ
มึงมี
ว่าลงหนึ่งเคแน่เลยหนึ่งเคแน่เลย
มึงมีตั้งสองหมื่นแปดไอ้ปอไอ้สัส
ข้าวหลามตัดข้าวหลามตัดพี่แน็กขอข้าวหลามตัด เยี่ยม
โอ้ย เฮ้ย ไม่น่าลงทุนต่อ
อ่านนั่น
เนี่ยน่าเกลียด
ไม่น่าลงทุนเลย
ถ้ายังลงทุนในวันนี้
ไม่รีบร้อนไง
เออ
ไอ้เหี้ย คำเริ่มมึงอย่าเพิ่งเล่นมายากล
ขึ้นกับว่าข้าวหลามตัดอะไร
นั่นไง
อืมจบ
โอ้โธ
ไอ้เหี้ยปอนจบไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
จบเลย
โธ
จบ
่
ไปเพิ่มตังค์ให้เขาอีก ไอ้เหี้ยหมอบหมอบไปเขาก็แดกแค่นั้นไปแล้ว เขาไม่มีจริงไม่กล้าหนึ่งเคหรอกอีดอก
ผมก็รอเจ็ดอยู่
อะไรนะ
รอเจ็ด
เจ็ดแหละ
รอเจ็ด
เจ็ดยับ
เจ็ดแหละ
เจ็ด เจ็ดยับ
ไอ้เหี้ยนานๆมาทีก็ฮาเหมือนกันนะ <laughs>
อืม รอเจ็บคือเหี้ยแล้ววะเราไม่ได้เล่นต่อด้วยนะ
เจ็ดยับเขาพูดอยู่
อ๋อ
มึงไม่ฟังอ่ะ
ไม่มันบุ๋มมาดิผมไม่ได้ยิน
ไม่บุ๋มคือเหี้ย
ไม่บุ๋ม
เลยนะเว้ย
อะไรไอ้สัตว์
เหี้ยไม่ใช่กระทะไอ้สัตว์
<laughs>
กระทะมันบุ๋มไม่ได้
มึงไม่
ได้ไม่เคยทำกระทะหล่นเหรอวะ
ไอ้สัตว์
กระทะมันไม่บุ๋ม
นั่น
แน่อะเถอะ
ไอ้เหี้ยนี่
เออมันจะวนรอบอยู่แล้วนะเว้ยพี่
อืมอันนี้นึง ถ้าเรียกว่าการลงทุน
จะเบ็ด
มีความเสี่ยงไง
ได้ไม่ได้ก็
เอ้ย
ถือว่าเป็นสีสัน
ไอสัตว์ต้องวนอีกรอบนึงอีกแล้ว
<laughs>
ไอ้เหี้ยก็ต้องวนไป
<laughs> เนี่ยแพ้ไป
ต้องวนไปถึงครามเลิฟอีก
เขาเรียกแพ้ภัยตัวเองไปแล้วหนึ่งคน
นะ ให้วนไปถึงครามเลิฟอีกแล้ววะ คิดหน่อยคิดหน่อยพี่พลาด
ไม่ต้องคิดนาน
สองหมื่นเจ็ด คิดอะไรมากมายว่า สามร้อย
ผม
อืม
กำลังลาก
อืม
<chuckles> กูชอบอีเอลซ่านะเว้ย ชอบความมั่นใจของแม่งแล้วเอาตังค์มาเสียให้กูอะ
เอลซ่าเถื่อนไอ้เหี้ยมีรอยสักด้วย
ไอ้เหี้ยมันวนไพ่สามใบยังไม่โผล่เลยนะเว้ยพี่ปอน ใจเย็นๆดิพี่
สี่ไปที่สี่ไปแล้ว
วนอีกแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยเอ้ยวนอีกแล้วไอ้
ไอ้เหี้ยมันวนนานไป
<laughs>
คำแล้วมึงเอาพันหนึ่งไป
<laughs>
ไอ้เหี้ยมันจะได้จบจบไป มันเพิ่มที
บัตร
มันจะได้จบจบเลย
ละนิดทีละหน่อยคริสเตียนดีออ
อืม
ไม่น่าวนเลย <laughs>
เออเดี๋ยวเวลานะผมบอกแล้ว
เนี่ยไอ้เหี้ยรอบนี้เอาซะไวเสียติ๊กกันใหญ่เลย
เหี้ยไพ่ ไอ้เหี้ยไพ่ไม่น่าวนนะกูบอกเลย <laughs> ฉันจะโอ
ฉันจะโอน
น
<laughs> ร้องเพลงอะไรกันวะ
<chuckles> ก็มึงไม่เปิดอ่ะ
มันผิดลิขสิทธิ์
มึงฟังได้แต่ไม่ต้องเอาเข้าไอ้นั่นไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ไม่รู้ว่าทำไง
มันเข้ามันเข้าหมด
ได้แหละแต่กูไม่ได้มันต้องมีโปรแกรมแยก
twitch มันไม่โดนลิขสิทธิ์
มันอัพ YouTube ไง
มันตัดลม YouTube
อ๋อ
อะไรอ่ะ
กูทำอะไรเนี่ย
สเปซสปาชิบหาย
โอ้ เออ มาถึงกันนี่ นี่ก็เคาะไว้ไอ้เหี้ย
ไอ้อะไรเนี่ย
อ่าตอนนี้วัดแต้มแล้วกูบอกเลยวัดแต้มใคร
ไป
ใค
<laughs>
แล้วเนี่ย
รถือแต้มสูงสุดก็เอาไปไอ้สัตว์คู่หนึ่ง
ไพ่โคตรเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ย วน วนกัน <chuckles> วนจนได้เรื่องไง <chuckles> ไอ้เหี้ย ครบสามรอบยังจะได้เข้าโบสถ์ไอ้สัส
<laughs> ใช่
ไม่ใช่บวชนาค คำเลิฟขอคอมเมนต์กับเกมเมื่อกี้หน่อย
ฉันขาดเธอ
อาเต้นดีแบบนี้เราเราเราอาจเจอ เธอเธอเอาอะไรเธอคิดคริสเตียนดีออ
อันนี้เขาคิดอยู่ปะใช่ไหม
ไม่คิดไม่คิดกูลืมกูไปขอเพลงมา
เดี๋ยวมันละเดี๋ยวมันพับนะเว้ย
<chuckles> ไพ่กูดีจะพับทำเหี้ยตาเนี้ย
ก็ใช่ไง
ไหน นะ
โอ้ยแม่งจะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยกูถามเลยมี
ฉันจะวน
มีใครจะวนอีกไหม กู <chuckles> กูจะได้เพิ่มที
<laughs> จะได้
ไม่มี
เดียวเลยไอ้สัตว์
ไม่มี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 
ฉันจะวน
ไม่มีพอแล้วสองร้อยพอ
เงาอ่ะร้อน
เอ้าน้องเขาไปแล้ว
นั่นไง
เออมันต้องอย่างนี้ดิพี่แน็ก
น้องเขาปิด stream แล้ว น้องคนสวย อะไรอ่ะสี่ร้อยเพิ่มอีกอ่ะ
เออ
<laughs> วนวน
ไอ้เหี้ย
นี่กูแถบจอแป๊บเดียวแม่งยังบนไม่เสร็จเลย
<laughs>
จินนี่ทีทีวายอยู่กับผัวเหรอวะ
Fuck
อืม
ขอดูก่อนนะ
<laughs> ไพ่หีเลยวะเนี่ยไอ้สัส
ทำไมสเปะสปะงั้นนะลูก
พอกูวนนะไม่ได้เหี้ยอะไรเลยนะไพ่เนี่ย
เอ้ยคุณการ์ดแมนเขาซ้อมว่ะคุณการ์ดแมนซ้อมว่ะ
ซ้อมอะไร
เขาปั่นอยู่เขาปั่นห้ากิโลแล้วตอนเนี้ย
<laughs> พรุ่งนี้เริ่มแล้วนะเว้ยสุราษฎร์มอสโก
หกกิโล หกกิโลแล้วหกกิโลแล้วความเร็วสี่สิบกิโลตอนนี้
เฮ้ยพี่ก๊อฟ
จะดูไพ่ฟรีๆจะดู
พี่มีอะไรดีกว่าพี่พูดมาเลย
<laughs> ใครจะพูดอะ
ไพ่ฟรีๆได้ยังไง
อ่าพี่พี่พูดมาเลย
คุณจะข้ามไปใบที่สี่ฟรีๆได้ยังไง
พี่จะเล่นกับผมใช่ไหม
นะ
ผมถามพี่อย่างนี้ดีกว่า
เล่นกับใครก็ได้ครับ
งั้นคำเริ่มมึงจัดการเลยมายากลหมอบแม่งเลย
อ้าว ไปบอกคุณบอกก่อนดูดิ
<laughs> ไม่ใช่คนบอกเลย <laughs>
เท่าไหร่หกร้อย ถือว่าช่วย
เออ
โผล่มาสิลูกโผล่มาสิลูกโผล่มาสิลูกนั่นแหละ
ไม่จริงหรอก <chuckles> ไม่จริงหรอก
เขาพิมพ์เขาพูดว่าอะไรนะ
ลากลากไอ้สัตว์ลาก
เงาอ่ะโลนเธอเป็น
เอ อ
นี่หนึ่งพันเท่าเดิมด้วยสัตว์
เจ้าอะไร ปอนจะเอาอะไรใจจะโอน
เดี๋ยวไม่ได้โอนแน่สัตว์
<laughs>
<laughs> ไม่ได้โอนแน่ต่อไปสัตว์
นี่แหละไอ้เหี้ย
โอ้โห
ปอนจะเอาอะไร ใจจะโอน
ไม่เอาอะไรทั้งนั้นน่ะไอ้สัตว์
ไม่พอ
แม่งตอบทำไมวะไอ้
สนุกอะไรกันใหญ่เลยวะฮะ
อ้าวมึงไม่เคยโอนเหรอ
<laughs>
ทิปไม่พอโอนได้ไหมสัตว์ <laughs> เดี๋ยวกูใครมีใครเดิมพันเป็นรถไหม
<laughs>
โอ้โหสวยจังเลยไพ่
นั่นดิสวยเหมือนกันนะเนี่ยทำไมรอบนี้ช่วยกูจังวะ เฮียรักกูจัดเลย
อืม
แน่เป็นคนเลสเองด้วย
ทำไมมันถึงต้องเป็นฉันที่มันคง
จำมันได้จึ้นไข่
ขึ้นใจ
ใครฟังเพลงไอ้นี่วะ เนมวีวะ
อ้าว อืม
ตอนคุณจะลืมฉันไปหรือยังตอนที่เราที่รับกันชุกช่องทาง
ได้ทุกอย่าง
เฮ้ยใจตรงกันเลยเนี่ยผมจะลงห้าร้อยพอดีเลย ไม่ไหว
อ้าวไอ้สัตว์
อะไรอะ
ออฟเจมายากลหมอบ <laughs> อ๋อ
สู้ว่ะรอบนี้ซอฟเจสู้ว่ะ
What the f-
วัดแต้มแล้วแหละกูดูทรงวัดแต้มแล้วแหละ เพิ่มตังค์อีกนิดนึง
อืม
เรียกไพ่ก่อน
นั่น ที่ลงนี่คือไม่มีเหี้ยอะไรเสียแล้วเว้ยรอวัดแต้มอย่างเดียวแล้วตอนนี้
<laughs>
ไม่มีใครดีหรอกมึงดูไพ่ออกแบบนี้
ก็ใช่ไง
โอ้โห
นั่น
โอ้โห
ไอ้หน้าเหี้ย
มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะมาอย่างนี้อ่ะ
นี่ไงคนจริง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คนจริง งามเลิฟงามเลิฟ
<laughs>
กูพูดเลยนะ
ไอ้เหี้ยคามเลิฟเอาไปแดกไอ้สัสคามเลิฟไม่เอาไปแดกไอ้เหี้ย
มึงเอาไปแค่นั้นแหละ
ไอ้เหี้ยพิรุษยับเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยคามเลิฟเอาไปแดก
ไอ้โชว์ด้วยว่ะ
ไอ้เหี้ยคามเลิฟเอาไปแดก
สัตว์ซอฟเจไอ้เหี้ย
<laughs>
คุยเราอย่าไปเรียกมันซอฟเจว่ะรู้สึกเรียกแล้วมันได้ตลอดเรียกกลับไปเหี้ยเรียกไอ้เหี้ยมาเชเต้ดีกว่าไอ้สัตว์
เหี้ยหมอบอย่างเดียวไอ้จัด ไอ้เหี้ยซอฟเจแม่งลงสามพันไอ้สัตว์
เอาเหี้ยหมอบทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยไม่ work หรอกแบบเนี้ย
กับคนบางคนเก็บไว้ในใจ ไม่
โหอีเอลซ่าอีเหี้ย
พอ
โอ้โฮ อย่าว่าแต่มึงเลยไอ้สัตว์ กู
<laughs>
ตัวกูเองกูยังโกรธเลย ไอ้เหี้ย
<laughs> หมายหมายถึงว่าดีมาก
อ้าว
โอ้โฮ อะ
อืม
<chuckles>
ขอใบที่สี่หน่อยอีเอลซ่า ไปเล่นกับพ่อมึงไงไอ้สัตว์
<chuckles>
โอ้ยเหี้ย
ตุ๊กตาหิมะด้วยกันนะ
ลุ้นลุ้นใบสุดท้ายแล้วกัน
เออเดี๋ยวลุ้นมาสุดท้ายพี่ก๊อฟเกย์แม่งเลย
<laughs> ก็ไม่เหลือไอ้เหี้ยอ้าว
<laughs> อ๋อ
ห้ามาปอนกูขอ โอ้โธ่
เหี้ย
เอาแล้ววะ
<laughs>
<laughs>
จ่ายเหี้ยเลยสามหกเคเจ็ดคิวนะ
เย้แสดงความเป็นเจ้าของหน่อยนึงแล้วกันนะ
ก็สวยดี
เอาเหี้ยอะไรไปเล่นไอ้สัตว์
จนจนไม่ไหว เจ้าของนี่พี่มีคู่เลยพี่พูดมาเลย
นะอยู่ในห้าใบนั่นแหละ
อ่าโอเค
เออ
คู่แหม่ม
จบ
โอ้ยเพิ่งมาด้วยไอสัตว์ อ๋อแต่แต้มแหม่มมันสูงอยู่แล้วไง
อะไรบ้างชนะบ้างอะไรบ้างเอา อี เอ็กซ์ พี บ้างอะไรอย่างเงี้ย ตบไป